เออเกิดเป็นลูกคนรวยนี่มันสบายจังเลยนะวันๆก็เอาแต่กิน แล้วก็นอน ส่วนพวกชาวบ้านก็มาให้มาช่วยงานสบายๆเฮ้ยทำงานนะเย้าล่ะเขาจะไหม เฮ้ยนายออกมาเดินเล่นทำไมอ่ะไปทำงานเดี๋ยวขาดทุนหรอก เฮ้ยนี่มันก็ passive income ชัดๆสบายจังเลย
เอ๊ะ มันจะสบายเกินไปละ
เดินเล่นข้างนอกดีกว่าเออ เดี๋ยวนะ เราอยู่ไหนเนี่ยนี่มันหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นี่หว่า
ใช่แล้ว ฉันพานายมาที่นี่เอง ฉันจะสอนนายให้รู้ถึงความยากลำบาก และฉันจะให้อ้อยที่มือนายเพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้น เพื่อใช้ในการหาเงิน นายต้องใช้ชีวิตที่นี่แบบจนๆ ถ้านายเก่งจริงแล้วก็หาทางเอาชนะความจนและกลับมารวยอีกครั้งให้ได้สิ กฎของโลกนี้ข้อที่หนึ่ง ห้ามของที่ไม่ได้ซื้อมาด้วยมรกต ยกเว้นของที่ฉันเป็นคนสร้างมา ข้อที่สอง ห้ามทุบของที่ไม่ได้ซื้อมาในโลกนี้อย่างทุกอย่าง ข้อที่สาม ห้ามฆ่าสัตว์กับฆ่าม็อบต่างๆ วิธีที่จะจบเกมนี้ได้ นายต้องเอามรกตมาให้ฉัน หนึ่งพัน อัน แต่ก่อนนายจะเอามรกตมาให้ฉัน นายต้องผ่านด่านสามด่านนี้มาให้ได้ซะก่อน ด่านที่หนึ่ง นายต้องมีบ้านหลังแรกในราคาห้าสิบมรกต นั่นคือจุดเริ่มต้นของนาย ด่านที่สอง นายต้องสร้างบ้านเอง ในที่ดินที่นายซื้อมาในราคาสามร้อยมรกต ด่านที่สาม นายต้องซื้อบ้านตามที่ฉันกำหนดมาในในราคาเจ็ดร้อยมรกต ฉันเตรียมสถานที่ไว้ให้แล้ว ขอให้นายโชคดีนะจ๊ะ
แล้วผมต้องทำไงต่อแล้วเนี่ย และแล้วเรื่องราวของหนุ่มอ้อยก็ได้เริ่มขึ้น ผมก็ได้ปลูกอ้อยตามบริเวณแม่น้ำ พร้อมดูเป้าหมายที่ผมจะต้องไปถึงให้ได้ แล้วก็รออ้อยทั้งวันครับจนกลางคืนพอตกกลางคืนเนี่ยผมก็ได้มาซ่อนตัวในหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ครับแต่ผมไม่สามารถนอนได้เพราะว่ากฎข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ว่า
ห้ามของที่ไม่ได้ซื้อมาด้วยมรกต
และวันต่อมา อ้อยก็ได้โตขึ้น ผมก็ตัดและปลูกใหม่ผมทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหลายวันต่อมา เช้าที่สดใสกับหัวใจที่สุดป่องผมก็ได้มาขยายฟาร์มอ้อยให้ใหญ่กว่าเดิมและวันนี้ฝนฟ้าก็ตกอีกแล้ว โอ้ my god ผมเลยมาแอบในหมู่บ้านวิลเลจเจอร์แล้วก็เจอกับกล่องกล่องหนึ่ง เอ้ย เอาได้ไหมอะ
ไม่ได้
และผมก็ได้มาเก็บอ้อยเช่นเคย แล้วก็ craft เป็นกระดาษ เพื่อมาแลกเป็นเงินหรือว่าเป็นมรกตนั่นเอง ด้วยความที่ผมเก็บอ้อยอยู่ตอนนั้นผมก็เจอ skeleton ที่ยิงผมเกือบตายผมจึงต้องมาซื้อซุปกิน นี่ถ้าไม่มีกฎข้อที่สามนะผมฆ่ามันไว้แล้ว ผมก็ได้เจอกับพ่อค้าเล่ร่อนด้วยว่าแต่ลามะของท่านหายไปไหนหรือคงพลัดพรากจากกันแน่ๆโอ้ลูกรักของพ่อขอให้เจอทางที่ดีส่วนพ่อนั้นเจอสามีที่ต้องการแล้วใดนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปแล่ต้นไม้แล้วก็แล่ถังปลามาเพื่อหนีจากไอ้พ่อค้าหน้าเกียนั้นและผมก็มาปล่อยปลาแล้วก็มาปลูกต้นไม้ และผมก็มาแลกขนมปัง หลังจากกินอิ่มแล้วผมก็ใช้มือเนี่ยต่อยต้นไม้เลยครับเพื่อมาคราฟครับ แล้วก็คราฟถังบาเรลนะครับ แล้วก็มาขยายพันธุ์ต้นไม้ แล้วก็คราฟอุปกรณ์เริ่มต้น แล้วก็มาตัดไม้ต่อไปครับเพื่อผู้ชม จากนั้นก็มาแลกเงินนะคะเพราะเราได้มาจากผลผลิตอ้อยนั่นแหละครบแล้วห้าสิบมรกตหรือห้าสิบบาทสวัสดีครับผมต้องการซื้อบ้านหลังนี้ครับ
ห้าสิบมรกตครับพี่ พี่ไหวเหรอ
ตอนนี้ผมมีห้าสิบมรกตแล้วห้าสิบสามแล้วด้วยซ้ำ
ในกล่องเลยครับพี่ เดี๋ยวระบบเอาเงินไปเอง
ในที่สุดเป้าหมายแรกผมก็ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ
โอ้โหมรกตหายไปเลยทีนี้แหละเราก็สามารถที่จะนอนได้แล้วบ้านหลังเล็กๆแต่มีที่เก็บของด้วย หลังจากที่ผมได้ซื้อบ้านหลังแรกไปแล้วเนี่ยผมก็ได้ออกทำงานอย่างหนักก็เป็นการทำงานที่แบบโคตรจะแสนน่าเบื่อเลยก็ทำอะไรแบบเดิมๆนะและผมก็ได้มาเพิ่มอาชีพให้กับชาวบ้านด้วยครับผมอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพประมงครับก็และถังมาเลยนะเจ้าถังและผมก็ได้สำรวจบริเวณรอบๆหมู่บ้านวิลเลเจอร์ครับจนได้มาเจอกับบ่อลาวานะครับซึ่งบ่อลาวานี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้ตักลาวาเพื่อมาทำเครื่องปั๊มหินนะครับผม และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของผมนะครับพอตกกลางคืนเนี่ยผมก็เอาหินมาเก็บครับหลังจากนั้นผมก็ได้มาซื้อชุดเกราะครับผมหลังจากวันนั้นผมก็ได้มาเก็บอ้อยเพื่อจะเอาอ้อยเนี่ยไปแลกเปลี่ยนไปขายเป็นเงินแต่ผมก็เก็บเพลินเกินไปจึงทำให้ผมลืมเรื่องลาวาไปเลย ที่ผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยเอาชุดเกราะเนี่ยมาเผาให้เป็นเศษเหล็กนั่นเองจากนั้นก็มาทำฟาร์มต้นไม้ขนาดเล็ก เป้าหมายของผมก็จะต้องซื้อที่ดินที่นี้ให้ได้ผมขยันทำงานมากจนได้เพิ่มช่องทางการขายไม้สติ๊กไปแลกมรกตและผมก็เอาเหล็กมาทำที่ตัดขนแกะเพื่อมาตัดขนแกะเตรียมทำเตียงนอนให้กับชาวบ้านและหลังจากนั้นผมก็ได้มาเพิ่มอาชีพให้กับชาวบ้านและผมก็ได้มาซื้อถังปลาเพื่อเลื่อนขั้นแล้วก็มาปล่อยปลาตอนแรกก็จะไม่ฆ่าปลาหรอกนะและผมก็ตัดอ้อยหาเงินเช่นเดิมจนกระทั่งผมได้มาเจอกับแมวเหมียว จากนั้นผมก็ <laughs> สวบ เอ๊ะเขาบอกห้ามฆ่าสัตว์ หรือหรือว่า เออแต่นี่ก็เป็นสัตว์ที่ผมซื้อมานะแปลว่าฆ่าได้และผมก็ได้เลี้ยงแมว หลังจากนั้นผมก็ได้มาเก็บมรกตนะซึ่งตอนนี้มรกตของผมก็จะครบแล้วและผมก็ได้มาถอดมรกตมาซื้อชุดเกราะเพราะว่าของมันต้องมีจากนั้นก็กลับบ้านมาเผาหินครับผม แล้วก็เอาหินเนี่ยไปตัดเพื่อเตรียมอุปกรณ์ใช้สำหรับในการสร้างบ้าน จากที่ต้นไม้โตแล้วเนี่ยผมก็ได้มาตัดต้นไม้ครับผม แล้วก็มาคราฟที่ตกปลาส่วนใยแมงมุมก็ได้มาจากที่โกเลมช่วยค่ะ และผมเนี่ยก็เอา bookshelf ที่ผมเคยแลกมาจากชาวบ้านเนี่ยก็มาทุบเพื่อเอาสมุด แล้วก็ไปเอาแร่ Lucky of the Sea แล้วก็มาตีบวกให้เข้ากับที่ตกปลานะ ชึบ เรียบร้อยแล้วผมก็ได้มานั่งตกปลาครับผม วันนี้ต้องตกปลาทั้งวันเลย ทำมาหากินซะหน่อยแล้วกัน ผมตกปลาจนพระอาทิตย์ตกดินเลย ตอนเช้าก็มาทำงานเกษตรซะหน่อย ตัดอ้อยเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมเพื่อมาแลกเงิน แต่ผมก็ได้เงินมาครบแล้วตามจำนวนที่ผมต้องการ สวัสดีครับ
ดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ที่ดินใหม่ หากคุณต้องการเรามีลาพีสแครอทข้าวมันฝรั่งและบีทรูทอย่างละสามสิบแถมฟรีโต๊ะ enchant ใต้ดิน ทั้งหมดนี้เพียงสามร้อยมรกตเท่านั้น ใส่เงินในกล่องนี้เลย แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการ
ขี่หมู เรียบร้อยแล้วครับ
ของอยู่ในกล่องทางซ้าย เอาไปได้เลย
โห เจ๋งอ่ะ นี่สินะที่ enchant รีบมาทำฟาร์มอย่างรวดเร็วจะได้ผลผลิตได้หลายช่องทาง อย่างกับ Stardew เลย เป้าหมายต่อไปผมจะต้องสร้างบ้านในพื้นที่ที่ดินที่ผมซื้อมาแล้วก็ซื้อบ้านหลังที่สามซะ แล้วก็มาขยายฟาร์มต้นไม้อย่างจริงจัง ผ่านมาหลายต่อหลายวันนะครับต้นไม้ก็โตขึ้น ผมจึงตัดต้นไม้เคลียร์พื้นที่ให้หมด แล้วก็เอาผลผลิตที่ได้จากพืชเนี่ยไปแลกเป็นเงิน เพื่อมาซื้อของ มาเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับการสร้างบ้านครับ ตอนนี้ผมก็ขาดหินอีกไม่กี่กองแล้วผมก็ได้มาปั๊มหินนะครับผม แล้วก็เอาหินมาเผา และตอนนี้อุปกรณ์ของผมก็ได้ครบเรียบร้อยแล้วครับ เริ่มทำการสร้างบ้านเลย หลังจากที่ผมสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ได้มาขยายฟาร์มอ้อยตรงริมแม่น้ำเป็นฟาร์มใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็มาขยายฟาร์มเกษตรรอบๆหมู่บ้านแล้วก็ทำทางเดิน ตัดขนแกะ ทำเตียงเพื่อขยายประชากรในหมู่บ้าน มาเก็บผัก ขยายประชากรให้กับชาวบ้าน จะได้มีคนแลกเปลี่ยนสินค้าเยอะๆ และแล้วผมก็ได้เงินตามจำนวนที่ผมต้องการหลังจากที่ผมไปทำฟาร์มเกษตรต่างๆหลังจากนั้นการเดินทางของผมก็ได้เริ่มต้นขึ้นผมได้มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนั่นก็คือการต้องซื้อบ้านหลังที่สาม
มาซื้อบ้านเหรอ ที่นี่แพงมากนะ ไหวเหรอไอ้หนุ่ม
ครับตอนนี้ผมก็ได้มีธุรกิจหลายอย่างแล้วแล้วผมก็มีเงินที่สามารถที่จะซื้อบ้านหลังนี้ได้แล้ว
บ้านหลังนี้ราคาเจ็ดร้อยมรกต หากซื้อบ้านหลังนี้ นายจะได้รับชุดเกราะเนเธอร์ไลท์โดยที่นายไม่ต้องลงไปหาในเนเธอร์ และบ้านหลังนี้มีเงินซ่อนอยู่จำนวนสองร้อยบาท คงหาเจอไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ เชื่อฉันสิ
ไอ้แก่พูดบ้าจังเลยท้าทายเดี๋ยวฉันหาให้เจอเลยขอดูนะ
<laughs> โชคดีแล้วกัน
ฮัลโหลนมสดปั่น ขอให้คุณโชคดี เออขอบคุณครับ โอ้สมกับความเหนื่อย ดูวิวสวยๆพระอาทิตย์ตกดิน และนั่นก็คือบ้านที่เราสร้างทุ่มเทมาอย่างนานกับการหาเงินเช้าวันใหม่อันสดใส และนี่สินะก็คือเอ่อ Netherite ชุดเกราะที่เขาบอกว่า เป็นชุดเกราะที่เราไม่ต้องงมหาจากใน Nether เลย จะว่าไปแล้วบ้านเรามีน้ำตกด้วยนี่หว่าด้านล่างเหมือนว่าจะเป็นถ้ำนะ นั่นอะไรอ่ะ หรือว่าจะเป็น
และบ้านหลังนี้มีเงินซ่อนอยู่จำนวนสองร้อยบาท
เฮ้ยขุมทรัพย์ ก็ไม่เห็นได้หายากเลยอย่างที่เจ้านั่นบอกเลยเนี่ยพูดซะโอเวอร์เลย และหลังจากนั้นครับ ผม ก็ได้ไปทำธุรกิจอันใหญ่โตผมด้วยการเก็บแครอท แล้วก็ปลูกใหม่ หลังจากนั้นก็เอามาแลกเปลี่ยนสินค้าแล้วก็เก็บอ้อย เพื่อทำธุรกิจ แล้วก็หาเงินเอาไปแลกเงิน แล้วก็ตัดไม้ เอาไม้สติ๊กไปขายกับชาวบ้าน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็นอนผมทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งผมก็มีเงินครบทั้งหมด หนึ่งพัน บาท และแล้ววันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องกลับไปโลกเดิมสายาสวัสดีฮาฟูเคาะกระดิ่งสามทีเพื่อที่จะกลับ แต่เมื่อว่าที่ผมเคาะไปแล้วผมเริ่มมาเจอกับ creeper แงนบนเปิดท้องฟ้าเฮ็ดไปหมอกขาว
โยนมรกตที่ครบแล้วลงในบ่อน้ำพุ
เขาบอกว่าทางที่ผมจะกลับไปได้ผมต้องโยนเงินลงไปในบ่อน้ำพุนี้ซะ
เจ็บนิดหน่อยนะจ๊ะ
เออ และแล้วเรื่องราวของหนุ่มชาวอ้อยก็ได้จบลง บ๊ายบาย